ขวบงวงซ่ามาดูัีกงวงมาหาสนุกไหมหืมัดจินจักห่อยน่เด้อ บักมวงฟาดกูบ้านี่อบักม่วงแ็่แสบเหรอวะบักม่วงบุญมากฟาดกูด้วยนี่เออฟาดกูฮัลละมาเด้อพผอ้งหญ่กินบักม่วงน้ำกันจ้า กินจ้งไดบาดนี่หมักงวงเฮ้าได้ไี่เอา้ามันสิเป็นอีหยังพออ่มุ้เป็นไรเอาตัวอา,วอา,วอาวบาน่นเป็ี่ยนไป้่นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตน,านั่นพื้นที่ส่วนบุคคลพื้นที่ยังพอได้นีมตัวมันกินตัวก็ต้องขออนุญาตพอที่ล่ะมันกัแมนยู แต่ว่าบักม่วงมันอยู่ในพื้นที่เป็นบ่แมนแต่หนูบ่ได้เขาไปข้างในเด้ล่ะมันคือเก้าหันละมันเป็นพื้นที่ของพ่อพ่อเป็นคนปลูกมันก็ต้องเป็นของพ่อตัว <c oughs> มันกับแมนอยู่พ่อปลูกอยู่ข้างในเป็นบ่แมนแต่ว่าบักม่วงมันยืนออกมาข้างนอกเออมันต้องเป็นบักม่วงสาธรารณะ ห <c oughs> มักงวงสาธะนะาะใช่หัวห้าสิบเนาะเอาเัอะกินเถอะสันกินรถกินรถมาพ่อพูงยัยสิไปใส่สิไปหอกระจายข้าวพ่อสิไปหอกระจายข้าวเท่ยังไปเอื้อคนมากินหมักม่วงสาธาะนาะอย่ากินก็ <c oughs> รอดแต่ก็รอ คเดียวก็ได้ปะเอื่นคนอื่นมากินจังเด้เขาก็สินมาญาาิเทากินตัว